พาไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวครับทุกข์ของคนเป็นแม่ลูกชายเนี่ยติดเหล้าอย่างหนักเลยหลังจากนั้นหลอนหลอนถึงขนาดบอกว่ามีเสียงจากสวรรค์สั่งให้ไปฆ่าเพื่อนบ้านคนเป็นแม่ทนเห็นลูกเนี่ยฆ่าคนอื่นไม่ได้เข้าไปแย่งมีดเลยครับคุณผู้ชม เข้าใจหัวอกคนเป็นแม่ครับไม่มีใครอยากให้ลูกเป็นแบบนี้มีภาพจากกล้องวงจรปิดเกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายครับแม่อายุหกสิบเจ็ดปีแล้วนะโอบประคองแล้วก็พูดโน้มน้าวลูกชายบอกให้ใจเย็นๆแล้วก็พาเข้าบ้านไปรอตำรวจมาควบคุมตัวครับหลังจากลูกชายอายุสี่สิบสองปีมีประวัติป่วยจิตเวชแล้วก็ติดสุราอย่างหนักครับเดินออกจากบ้านบุกเข้าไปที่อู่ซ่อมรถแห่งหนึ่งครับพอบุกไปถึงอู่ซ่อมรถไม่พูดพร่ำทำเพลงครับคุณผู้ชมใช้มีดฟันนางสายรุ้งซึ่งเป็นเมียเจ้าของร้านตอนนั้นเนี่ยกำลังอาบน้ำให้กับลูกสาววัยเจ็ดขวบครับทำให้นางสายรุ้งได้รับบาดเจ็บสาหัสที่ใบหน้าส่วนลูกสาวเนี่ยรอดหวุดหวิดไม่ได้รับบาดเจ็บครับเคราะห์ดีดินางสายรุ้งเนี่ยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลจนอาการล่าสุดปลอดภัยแล้วครับ
มันอู้อย่างไรผมก็ตอนที่มันมาก่อเหตุอะ
บ่มีอู้หยังทั้งนั้นเลย
อยู่ๆก็มามันมาด้านหลังว่าได้
เปิดประตูเข้าไปฟันน้องเลย
อ๋อ
บ่มีบ่บ่อู้แม้แต่คำเดียว
ขณะที่แม่ของผู้ก่อเหตุก็บอกว่าลูกชายอ้างแบบนี้ค่ะว่าไปรู้จักกับนายบุญและนายบุญมากระซิบข้างหูนะบอกให้ไปฆ่านางสาวสายรุ้งซึ่งก็เป็นเพื่อนบ้านกัน
ครับ
ห่างกันประมาณสองร้อยเมตรเท่านั้นแต่ที่ว่าน่าตกใจคุณผู้ชมคะเพราะว่าหนึ่งในรายชื่อที่ลูกชายจะต้องตามฆ่าก็คือมีคนเป็นแม่ด้วย
อืม
แม่เองก็บอกว่าโอ้โหอันนี้มันสลดใจมากๆค่ะคุณแม่ก็ยอมรับนะบอกว่าลูกชายติดเหล้ามากจนอาการหลอนหูแว่วแต่ที่ผ่านมาเนี่ยลูกชายไม่เคยทำร้ายร่างกายคนในครอบครัวเลยและเพิ่งจะกลับมาจากการรักษาโรคพิษสุราเรื้อรังที่โรงพยาบาลเทิงด้วยค่ะ
มันว่าหูมันแวว
แบบว่าใดนะครับ
มันหูมันแววว่าสั่งไปฆ่า
อืมอืม
ถ้าฆ่าคนนั้นแล้วมันจะมาฆ่าแม่
อืม
มันว่าอีมันสั่งว่าฆ่าเลยฆ่าจะตายฆ่าจะตายมันว่าอีน่ะ
อืม
แต่พอเจ้าไปแต่ เจ้ากับหันมันฟันสักกำ
แม้แต่แม่ก็มีเสียงสวรรค์ให้ฆ่าแม่ด้วยคือเข้าใจแหละครับก็ต้องเอาไปรักษานะคนแบบนี้ตำรวจก็ตั้งข้อหาพยายามฆ่าและจะนำตัวส่งศาลภายในวันนี้ครับและพอไปตรวจสอบประวัติเนี่ยคนก่อเหตุมีอาการป่วยทางจิตญาติและชาวบ้านเย็นบอกว่าผู้ก่อเหตุเคยเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลเทิงแล้วก็ส่งต่อไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสวนปรุงจังหวัดเชียงใหม่แต่ว่าทางโรงพยาบาลสวนปรุงส่งตัวกลับครับเนื่องจากว่ามีโรคแทรกซ้อนก็อยากจะให้รักษาตัวเนี่ยให้หายก่อนก่อนจะไปรักษาอาการทางจิตเวชอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาก่อเหตุแบบนี้คนในชุมชนบอกว่า เป็นไปได้ไหมน่าจะมีสถานที่ในการเอาไปบำบัดก่อนก่อนที่จะไปรักษาอาการทางจิตอ่ะ
น่ากลัวเหมือนกันนะคะเรื่องของสภาพจิตใจรวมถึงเรื่องของการติดเหล้าติดยาเสพติดอันนี้ต้องดูแลแล้วก็รักษากันต่อไปค่ะ
เออ ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ